ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้ำหวานน้องรัชตะนะคะ วันนี้เราก็พาชายตะเราชายเดียวเลย มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำนะมาเล่นน้ำที่สระการบินไทยจะขัดตัว จะขัดชี้สวีวันซะหน่อยนะคะแม่แม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ ลงไปแล้วน่ารักขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูนั่งก่อน เอามาขัดตัวมาขัดตัวกัน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มีเพื่อนเล่นน้ำแล้วโอ้ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแม่แม่ ประจวบมาขัดชีสวีวันขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ แล้วมีคุณยายมาเล่นด้วย เอาแป้งมาด้วยนะวันนี้ แม่กุ๊กสวัสดีค่ะ เอาแป้งมาด้วยมาอาบน้ำอ่ะ นอนลงดีๆลูก กลัวยายหรือเปล่ายายมา แต่จวบปีนขึ้นมาแล้ว คัด เห็นยายมา ยายลุกไม่ใช่แม่หวาน เห็นแต่หน้าเห็นแต่หน้าเห็นแต่ตาใครมาเล่นน้ำ คุณยายชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> พาตะมาเล่นน้ำค่ะแม่กุ๊ก ตะตัวดีหรอใช่เนี่ยพาตะมาเล่นน้ำขัดตัวขัดตัว พาพี่ตะมาขัดตัวพี่ตะก็ตื่นยาย <laughs> พี่ตะก็ตื่นยาย พี่ตะตื่นยายดูมีการทักทายด้วยนะ มีทักทายยายด้วยนะมีทักทายยายด้วยตื่นนิดนึง แม่วิยาสวัสดีนะคะคุณแม่พจนีสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถือ
ตะตื่นยายนู่นยายอาบน้ำยายแช่น้ำอยู่นะคะยายแช่น้ำอยู่ตรงโน้น แล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นบ้านน้องแก้วตาเนี่ยมาเล่นน้ำกันตอนเย็น
ได้ดีไหม
ตะกลัวจมน้ำ <laughs> มองดูไกลๆนะแม่นูนยายทั้งเล่นทั้งกินทั้งอะไรเลย วิตะเรา จะขึ้นอย่างเดียวเลย
ห่วยคือบ่หมุด หมุดเด้ง
ไม่มุดน้ำไม่ยอมมุดน้ำ จะขัดหน้าให้ ปู่ก็จะไม่ถึงแช่ไว้ ปู่เอาแปรงมาด้วยนะวันนี้ปู่เอาแปรงมาด้วยมาขัด รอบเย็นก็จะมีตามมาเชือกเดียวเหรอคะใช่นะควานไม่พอนะคะตามมาเชือกเดียวนะคะ ตอนเย็นเขาก็จะพาช้างมาลงเล่นน้ำที่นี่นะคะสระการบินไทย
มา
ฝั่งทางนู้นนะคะจะเป็นบ้านน้องแก้วตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณยายคุณยายก็จะเดินลงมาเรื่อยๆ ตาจวบจัด สะดังเลยขัดสะดังเลยขัดผิว ขัดชี้สวีวันขี้ใครเยอะ ตั้งแต่ไปฉีดยาเหามาตะไม่ค่อยถูเสา ก็เลยต้องเอามาเล่นน้ำ ขี้ใครเยอะขี้ใครเยอะ ก็เลยขัดหน่อยขัดหน่อยเสียงดังแปรงอันนี้นะคะแปรงซักผ้าเรานี่แหละไม่เจ็บหรอกแม่ค่ะ แปรงซักผ้านะคะไม่ใช่แปรงลวดแปรงซักผ้า ยายๆก็มาเล่นน้ำมาอีกหนึ่งเชือกแล้วมาอีกหนึ่งเชือก อันนี้ชื่ออะไรเนาะ อันนี้ ดอกเอื้องนะดอกเอื้อง สะอึใช่นะมีอึมีอึเอาน้องช้างลงเนาะแม่ๆค่ะ นี่ยายมุดน้ำแล้ว ยายก็มุดน้ำเก่งนะ พี่ตะเราไม่ยอมเลย พี่ตะจะทักทาย
มันก็อยากจะต้องบ่มุดน้ำ
<laughs>
สร้างยาน้ำ
เล่นน้ำกันยายมุดน้ำแล้ว ยายมุดน้ำแล้วยายก็พกแป้งมานะ มาอาบน้ำกันแล้วก็จะปล่อยเด็กๆกินหญ้าแถวนี้ ตะรู้สึกว่ากลัวๆนะเนี่ย มุดน้ำสามเชือกเลย เดี๋ยวมุดน้ำกันนะ มุดน้ำกัน สนุกเลยยายไปแล้ว ยายไปแล้วยายไปแล้วตะไปทางสาวใหญ่ไม่สวัสดีค่ะ ยายไปแล้วยายมุดน้ำสองทียายไปแล้ว โอ้วิธีเล่นน้ำ ทำไมไม่บอกว่าจะมาเล่นน้ำเดี๋ยวให้แม่เรโนไปตามสาวโมเจมาเล่นน้ำก่อนมาเล่นนานยังเพิ่งมาค่ะแม่เอเพิ่งมานะคะ เพิ่งมาขัดตัวว่าจะมาขัดตัวให้ตา ตะไปฉีดยาเห่ามาแล้วตะไม่ค่อยคันตัวแล้วทีนี้ขี้ไคลขึ้นก็เลยพาตะมาขัดตัว เออหนุนลีลาเล่นน้ำ แก้วล่ะแก้วอยู่บ้านแม่ค่ะควานไว้ครบที่แรกจะพ่วงสามมาแต่จวบกลัวเอาไม่ไหวนะคะ ก็เลยเอาตะมาเชือกเดียวก่อนนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนกันคนละวัน เปลี่ยนกันคนละวันนะคะแก้วอยู่บ้านกับแม่หวานนะคะ ควานไม่ว่างไงแม่ควานติดหวานข้าวกันนะคะ ก็เลยมาไม่ครบมาทีเดียวไม่ได้เป็นคุณพ่อลูกสามก็จะไม่รอด เผื่อตกใจเดี๋ยวเชือกขาดเชือกอะไรเดี๋ยวตามหากันยาก ว่ายน้ำว่ายน้ำเอ้ยมุดน้ำมุดน้ำแล้ว ตะก็กลัว ตะกลัวตะกลัวซูมตะใกล้ๆหน่อยได้นะคะ เดี๋ยวหนูแม่ค่ะอีกมือหนึ่งหนูนะถ่ายคลิปอยู่นะคะ ฝากไว้แม่เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับช่องแม่น้ำหวานน้องรัชตะนะคะฝากกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ